สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะพี่น้อง เช้านี้แม่ก็จะมาแกงอ่อมปลาค่ะ นี่ แกงอ่อมปลา ปลาน้อย เนี่ยค่ะ ก้างหลายๆ เด้พี่น้องแบบนี้ ปลาอันนี้ <laughs> ก้างหลาย แต่เรามีแค่ปลาเดียวก็ไม่เป็นไรนะคะ แม่จะไม่แกงอ่อมปลา กินเป็นอาหารเช้าแม่ มื้อเช้านี่ไปส่งน้องเนเน่ เลยไปเติมน้ำมันรถ แล้วก็แวะไปตลาด ได้มะเขือมา เอามาใส่แกงอ่อม เอามาใส่แกงอ่อมแล้วเอาไว้ซุปมื้ออื่นพร้อมพี่น้องจ๋า หน่วยงามๆ พี่น้องนี่มะเขือ หน่วยงามๆ ค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นปลูกเองว่าซั่นพี่น้อง มะเขือปลูกเองล่ะว่าซั่น สวยค่ะ 25 บาท ถุงนี้ 25 บาทเนี่ยพี่น้อง แล้วก็เอาผักชีมา เพราะว่าของแม่ยังไม่ได้ปลูกผักชี เดี๋ยวจะไปเก็บผักชีลาวมาใส่แกงอ่อมปลาพี่น้อง ฟ้าวเฮ็ดก่อนนะคะ เดี๋ยวสาวน้อยกวน <laughs> ตำเครื่องกันค่ะพี่น้องจ๋า ตำเครื่อง ตะไคร้ ผัก หมากพริกแห้งกับหมากพริกดิบ ต้องรีบจ้ะ ต้องรีบ ใส่รากผักชีลงไป แม่จะใส่รากผักชีค่ะ เพราะว่าหัวหอมบ่มีพี่น้อง ลืมว่าหัวหอมเบิด เอารากผักชีใส่นี่แหละค่ะ ได้แล้วค่ะพี่น้องจ๋า เครื่องแกงอ่อมแม่ ที่ตำ เราก็จะตำข้าวเบื่อไว้กัน หั่นมะเขือกันค่ะพี่น้องจ๋า เอามะเขือใส่ด้วยสักหน่อยหนึ่งก่อนค่ะ แม่ก็มักกินอยู่เนาะ มะเขือก็ได้ อุ้ย น้องเนเน่ก็กลับมาไออีกแล้ว เมื่อคืนนี่ไอ ได้เอายาแก้ไอให้กิน ไคอยู่โตบ่ฮ้อนพี่น้อง ไอซื่อๆ ตัวไม่ร้อน ไม่มีไข้ แต่ว่านางไอหนักมากเลยเมื่อคืน ไอเป็นชุดเลยอะ แม่ก็ตกใจเนาะ เอ้า คือมาไอเนาะอีหล่ะ เดือนหน้ายิ่งจะได้กลับบ้านแล้ว <laughs> อย่าเป็นหยังเด้อ จองตั๋วรถไฟไว้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ๋า แม่จองตั๋วรถไฟไว้เรียบร้อยแล้ว เกือบบ่ทันพี่น้องเอ้ย เต็มค่ะ เกือบไม่ทัน เหลือที่นั่งอยู่สี่ที่ ชั้นหนึ่งน่ะ โอ้ย เกือบบ่ทัน แล้วบัดทีนี้เดือนเมษาจองตั๋วกลับมาพร้อมเนาะ เดือนเมษา ตอนแรกว่าจะกลับมาวันที่ 15 เอ้ย วันที่ 19 เมษา เต็ม ห้องเต็ม ตั๋วเต็ม วันที่ 19 อะ 18 ก็เต็ม 20 ก็เต็ม บัดทีนี้ก็เลยไปเข้าเบิ่งวันที่ 21 วันที่ 21 เหลืออยู่หกที่นั่ง ก็เลยรีบเอาซะ ก็เลยได้เอาวันที่ 21 พี่น้อง ตอนแรกว่าจะกลับวันที่ 19 ก็เลยเลื่อนซะ เพราะว่าตั๋วไม่มี ขนาดเดือนเมษาเด้พี่น้อง เขาจองไว้ตั้งแต่ล่วงหน้าตั้งแต่เดือนสองเดือนพุ้นนะ เต็มตั้งแต่เดือนสองเดือน งึดหลาย <laughs> ป่าแม่พาไปเก็บผักชีพี่น้อง เก็บผักชีลาวของแม่ก่อนค่ะ ที่ปลูกไว้ ผักชีลาวหอมหอมค่ะ เดี๋ยวจะพาเก็บ หอมขนาดปลูกเองเนาะพี่น้องเนาะ หอมอีหลี เก็บไปใส่อ่อมพอดีเลยค่ะ นี่จ้า เอากระถางนี่แล้วกันเนาะ บ่ใส่หลายดอกพี่น้อง เพราะว่าใส่ผักเยอะรอบเนี้ย นี่ กำเอาโลด หยอมมาเลย รอบนี้มีผักใส่หลายอยู่ ก็เลยว่าจะใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อย ไม่ใส่เยอะ อันนี้รดน้ำนางด้วยค่ะ นี่นางก็เลยล้ม เดี๋ยวนางก็ฟื้นโต ใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อย นี่ค่ะ ผักชีลาวแม่ก็เอาส่ำนี้เนาะไปใส่ แล้วก็จะเอากวางตุ้งไปใส่นำก่อน เอากวางตุ้งไปใส่ด้วย โอ้ วันนี้ยุงเยอะมากเลย ไม่ต้องมาหาแม่นะว่านะ อยู่ตรงนั้นนะลูก ยุงกัดแม่ ห้อง ดูนะมานออยู่ตรงนั้นแหละลูก ยุงกัด ยุงเยอะมาก ยุงมีแต่โตบักใหญ่ มีแต่โตปานแมงวันเอาโลด ยุงก็ได้พี่น้องค่ะ อ่ะ บ่เอาหลายดอกค่ะ บ่ใส่หลาย ใส่ส่ำนี้ นี่ ผักแม่ก็ได้ละ เอาไปล้างก่อนบัดนี้ คั่วกันเด้อพี่น้อง โอ้ คั่วนางก่อน คั่วนางให้นางหอมๆ ก่อนค่ะ น้ำปลาร้าลงไป โอ้ย น้ำปลาร้าก็เหลือส่ำนี้ ลืมไปว่านางใกล้เบิดแล้ว หอมเครื่องค่ะ แม่จะใส่บักเขือลงไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ใส่มะเขือลงไปก่อน เทน้ำลงไปนำค่ะ ประมาณนี้ละ นี่ค่ะ รอก่อนพี่น้องจ๋า บัดนี้ รอบักเขือสุกจักหน่อยก่อน แล้วเฮาเอาปลาลงแล้วค่ะ มีบักอือ นี่ค่ะพี่น้อง มีบักอือเหลืออยู่หน่อยหนึ่งตั้งแต่มื้อนั้นพู้นละค่ะ บักอือมันๆ นะคะ เอามาลงใส่ไปด้วยกันเลย รอค่ะทีนี้ น้ำเดือดแล้วพี่น้องค่ะ ขอเอาปลาใส่กันเด้อค่ะบัดนี้ ฟดบกๆ เลย เอาปลาเราใส่ลงไปเลยทีนี้ นี่ นี่ เราจะไม่คนนะคะ ถ้าคนเดี๋ยวนางจะคาวนะพี่น้อง แกงอ่อมปลา ฝาปิดหม้อปิดไว้ก่อนบัดนี้ค่ะ ดึงๆ ใส่เกลือลงไปจักหน่อยก็เด้อค่ะพี่น้องจ๋า เกลือ ผงชูรสค่ะ ผงนัว รสดีค่ะ หอมจัง ใส่ข้าวเบือค่ะพี่น้องคะ ข้าวเบือที่ตำนะคะ ใส่ข้าวเบือลงไป ใส่ผักไปแล้วเด้อค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ แซ่บเด้อค่ะ มื้อนี้แซ่บแซ่บแซ่บจ้า พี่น้อง ใส่ผักเข้าไปเยอะๆ เห็นบ่ค่ะ แซ่บจ้ามื้อนี้ แซ่บค่ะ แกงอ่อมแม่ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดไฟกันนะคะบัดนี้ อึ๊บ มาเด้อ มากินข้าวกับแม่บัดนี้ ตักก่อนค่ะ หิวข้าวแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ตักแล้วนะคะ แกงอ่อมใส่สารพัดใส่ <laughs> ใส่ทุกอย่างที่ขวางหน้า นี่ นี่ เสร็จแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ไปกินค่ะ ได้แล้วค่ะพี่น้องจ๋า แกงอ่อมแม่เป็นจังไดคะพี่น้อง หน้าตาเป็นตากินบ่ค่ะ เป็นตาแซ่บเด้อจ้า นี่เห็นบ่ ใส่ทุกอย่างค่ะ ใส่ฮอดบักอือพี่น้องเอ้ย บัดนี้เหลืออยู่นิดนึงก็เอามาใส่ค่ะ มันๆ เนาะ ถิ่มบ่ได้เด้ เสียดาย นี่จะกินแล้วนะคะ บาดนี้ มาค่ะพี่น้อง เสร็จแล้ว กินแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บค่ะ บัดนี้แซ่บแซ่บ ปลา แต่ว่าก้างหลายๆ เด้พี่น้อง ปลาตน กินไปก็พ้อก้างโลดค่ะ เสียดายบ่มีข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวเหนียวจ้ำนี่แซ่บเลย ไม่ได้ออกไปซื้อค่ะ
ทำไมมีหลุมอยู่ตรงนี้อะ ใครเป็นคนทำ
ผัก
ขอบคุณครับ เธอไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร ลาก่อน
ผักแซ่บๆ เลย
พวกเขาไปแล้วอะ ทำยังไงดี ถ้าฉันบินได้เหมือนนกล่ะ บินเหรอ
มะเขือ โอ้ หมากอือ เว้าผิดนี่ เห็นบ่ หมากอือมันๆ นะคะ มันคักพี่น้องเอ้ย ขอใส่มือแล้วค่ะ ใช้มือหยิบผักมันยังแซ่บเนาะ กินแบบบ้านๆ แบบนี้ละแซ่บ ข้าวเหนียวมาจ้ำมาคุยเนาะพี่น้องเอ้ย เสียดาย อร่อย ปลาอันนี้ต้องกิน เวลากินต้องเบิ่งก้างดีๆ พี่น้อง ก้างหลายคัก ก้างน้อยๆ หลายๆ อร่อยค่ะ อร่อย
คุณคะดูสิ
อ้าย
ไม่อยากเชื่อว่าเธอคิดจะลักพาตัวสาวน้อยน่ะ
ซดน้ำอ่อมปลาอุ่นๆ วะ สุดยอด สุดยอดเลย
ขอบใจมากนะ
ผักเฮาปลูกเองค่ะพี่น้อง ผักแม่ปลูกเอง
ไม่ดีเหรอ
ไม่ใช่ของไม่ดี ทำไมตำรวจ อ้าว ตำรวจนะ ก็เลยพาคุณกลับมา
ปลากะแซ่บบัดนี้
ผมนึกว่า ขอบใจ ขอบใจ
มื้อเช้านี้ไปส่งน้องเนเน่ น้องเนเน่บอกแม่ว่า แม่ วันนี้แม่รีบมารับหนูเร็วๆ นะ ว่าซั่น ว่าทำไมถึงให้แม่รีบมารับล่ะลูก แม่ก็มารับเวลาเดิมหรอก ก็นั่นแหละ แม่อยากให้แม่มารับหนูเร็วๆ ค่ะ ถามว่าทำไม ก็ไม่มีอะไร ก็อยากให้แม่มารับเร็วๆ เพราะว่า
ว้าว นั่นอะไรครับ เจ๋งจังเลย
รู้อะไรไหม
เปิดเทอมก็ขึ้นอนุบาล 2 แล้วเหรอ เร็วเนาะพี่น้องเนาะ
อะไรครับ
ไม่มีอะไรหรอก ฉันมีคำใบ้ให้ แต่เธอไม่มีวันทายถูกแน่
ฮะ มันคืออะไรอะ ขอผมลองนะ
มันแปลว่าหมา
ปีหน้าสาวน้อยก็เข้าอนุบาล เหรอ
เธอคงไม่รู้สินะ ไปกลับบ้านของกิฟซะ
ผมรู้แล้ว มันคือไส้กรอก
ฮ้อนๆ แซ่บๆ บัดนี้ ปลา
ว้าว ไส้กรอกยักษ์ ดูน่าอร่อยจัง
น้ำอือของแม่
เร็วเข้า ใช้เครื่องทำอาหารซะ
ฮะ เครื่องทำอาหารนี่เอง วิเศษไปเลย
โอ้ ไม่วิเศษสักนิด เป็นมาเดี๋ยวนี้เลย
ก็ได้ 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 โอ้ย ฉันอยากกินเยลลี่ยักษ์
ไม่นะ คนจบแก
ซดน้ำแกงอ่อม แม่มักซดน้ำพี่น้อง
โอ้ เราจะทำยังไงดี
เราต้องปิดเครื่องซะ แต่
เวลาไปกินก๋วยเตี๋ยวข้างนอกนะบ่พอใจ เขาเอาน้ำให้ละเน้นก๋วยเตี๋ยวยังบ่พอใจ ต้องสั่งน้ำซุปต่างหาก เป็นถ้วยอีกต่างหากค่ะพี่น้อง <laughs> ไม่กิน คนมักเซาะ คนมักอันซดน้ำซุปเนาะ กินเป๊ปซี่แต่เช้าเลยแม่ก็ได้บัดนี้
ไง ฉันจะอัดข้อความเสียงส่งให้เพื่อนของฉัน ขอบคุณ
ว่าจะลดความอ้วนก็ไม่ได้ลดละ เจริญอาหารปานนี้
จะพูดไม่จบเลย
จบเลยเหรอคะ ว่าหนุกเหรอ ต่างหลายหลาย
กีกี้ กีกี้ พวกเรามาแล้ว
กีกี้
พวกเธอมาที่นี่เพื่อช่วยเราเหรอ
มื้อนั้นเอาปลาอันนี้ล่ะ เอาปลานี่ล่ะไปปิ้ง ไปย่าง แล้วมาป้อนลูกพี่น้อง <laughs> ก้าง ลูกคายออกมาก้างบักหลายหนึ่ง ทั้งยาวว่าซั่น สองสามอันนี่ล่ะ ลูกบอกว่าก้างแม่ว่าซั่น คายออกมาเบิ่ง บ่ดีนั้นบ่กลืนลงซั่นดอก ติดคอละซวยเลย ก็เลยเซาเอาปลานี่ป้อนอีกเลยค่ะ เพราะว่ามันก้างมันหลาย ก็เลยบ่ป้อนอีกเลย ให้กินปลาตัวอื่นเลย แม่ก็สะเพร่าเองละวะ ก้างมันน้อยๆ หนึ่งเด้ อร่อยจริงๆ กินผักก่อน <laughs> อร่อยค่ะ ต้นข้าวโพดแม่พี่น้องออกฝักสามฝัก สามฝักส่ำนั้น <laughs> นอกนั้นหักถิ่มเบิด แล้วต้นแตงโม ต้นเหี่ยว ตุยเบิดแล้วนั่น จักจะได้กิน เหลืออยู่สองหน่วยน้อยๆ จักจะได้กินบ่ผู้เดียว แต่ว่าใบเหี่ยวหมดละ น่าจะเป็นฝีมือน้องแมวบ้านอื่น บ้านนี้ไม่ได้เลี้ยงแมวเอง แต่ว่าบ้านอื่นเขาเลี้ยง
พวกเธอออกมาได้ เพื่อนเขาช่วยเราไว้
อร่อยจริงๆ เลย
ขอบคุณนะ คุณแม็กซ์อยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยววันพุธน้องเนเน่ก็หยุดงาน หยุดเรียน เมื่อเช้านี้ครูบอกวันพุธโรงเรียนหยุดนะคุณแม่ ว่าซั่น เป็นวันมาฆะบ่ หรือวันอะหยังล่ะ ครูบอกเลย
ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยที
ช่วยด้วย ช่วยด้วยเหรอวะ ใช่ไหมคะ
เราต้องดับไฟก่อน
แม่ก็อิ่มแล้วพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้แม่กับสาวๆ ในเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันในเด้อ